มาดูกันต่อในวันที่5ครับต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยน่าจะใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับอากาศเย็นสบายมากเลยนะครับกว่าผมจะได้เริ่มงานเนี่ยก็ปาไปประมาณ5โมงเช้าเลยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมตั้งใจว่าจะทำโครงสร้างสำหรับ ผนังเนี่ย ให้ได้ครบทั้งหมดทุกด้านนะครับซึ่งจะเหลือทางด้านหลังตรงนี้แค่โซนเดียวเท่านั้นนะครับแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาอยากเปลี่ยนตำแหน่งของประตูให้มาอยู่บริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับเพราะอยากจะใช้ประโยชน์จากพื้นที่ผนังด้านหลังเนี่ยให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เราเคยทำเป็นช่องสำหรับหน้าต่างไว้นะครับก็ไม่ยากนะครับแค่เราไปหาตัวขนาดของประตูวงกบต่างๆที่เราจะใช้เนี่ยเอามาครับเอาไปทาบตำแหน่งของตัวโครงสร้างเดิมที่เราได้ทำไว้เลย แล้วก็หาตำแหน่งที่เราจะตัดโครงสร้างเหล็กออกนะครับ ตรงนี้ก็ใช้เป็นเลื่อยชักก็จะง่ายที่สุดเลยนะครับก็ไล่ตัดตามตำแหน่งที่เราจะติดตั้งตัววงกบเนี่ยเข้าไปเลยนะครับวิธีการตรงนี้ผมใช้ วิธีการวัดจากขนาดของวงกบจริงๆที่เราจะใช้เลยซึ่งวงกบที่ผมใช้หรือว่าประตูที่ใช้จะเป็นขนาดความกว้างอยู่ประมาณสัก80นะครับสูง2เมตรเป็นขนาดมาตรฐานทั่วไปเมื่อเราตัดด้วยเลื่อยชักหมดแล้วเราสามารถรื้อโครงสร้างเก่า ออกได้เลยนะครับ ตำแหน่งที่เราจะติดตั้งตัววงกบเนี่ยก็จะติดกับตัวแนวเสาของตัวชั้นลอยเลยฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจะมีการเชื่อมเหล็กขึ้นมาเท่ากับขนาดของตัววงกบเลยนะครับ จากนั้นเราก็สามารถติดตั้งตัววงกบเนี่ยเข้าไปได้เลย นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะติดตั้งได้ไม่ยากนะครับเพียงแค่เราทำช่องให้มันมีขนาดเท่ากับวงกบครับแล้วเราก็จะยึดตัววงกบเนี่ยกับตัวแนวเสาหรือว่าโครงสร้างที่เราได้ทำขึ้นมาโดยการยิงสกรูยึดเข้าไปง่ายๆเลยนะครับแบบนี้ โดยสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการติดตั้งตัววงกบประตูเนี่ยก็คือเรื่องของระดับนะครับต้องเซตระดับให้ได้ทุกแนวนะไม่ว่าจะเป็นแนวด้านข้างด้านหน้าของตัววงกบรวมถึงด้านบนด้วยนะครับตรงนี้ต้องได้ฉากได้มุมกันเพราะว่าจะทำให้เราสามารถติดตั้งเนี่ยประตูได้แบบพอดีนะครับผมถัดมาก็มาต่อในส่วนของตัวผนังทางด้านหลังนะครับซึ่งตรงนี้ก็ใช้วิธีการเดิมเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้จะไม่มีประตูหรือว่าหน้าต่างใดๆแล้วผมก็จะมีการยึดตัวโครงเหล็กเนี่ยกับตัวผนัง ฝั่งนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นแนวของตัวเสา ของตัวบ้านหลักเลยนะครับ ก็จะใช้หลักการเดิมก็คือยึดตัวพุกเหล็กเข้าไปก่อนแล้วก็เอาตัวเสาเหล็กของเราเนี่ยเข้าไปยึดกับตัวพุกเหล็กที่เราได้ทำการยึดกับตัวผนังปูนไว้นะครับหรือเสาปูนไว้นั่นเองนะครับยึดให้แน่นเลย ตรงนี้ต้องมีการเผื่อระยะของตัวผนังด้านในด้วยนะครับ สัก1เซนนะอันนี้ผมจะเผื่อไว้1เซนด้วยจากนั้นเราก็จะตั้งเสาอีกฝั่งหนึ่งนะครับตามตำแหน่งที่เราจะกั้นผนังห้อง ทั้งหมดโดยรอบเลยนะครับตรงนี้แล้วก็เชื่อมเหล็กเนี่ยเพื่อเป็นโครงสร้างที่จะใช้รับตัว ผนังที่เราจะมากั้นทั้งบริเวณด้านนอกและด้านในนะครับทุกระยะ60เซนเนี่ยขึ้นไปเลยนะครับ โดยเหล็กที่ผมใช้ทั้งหมดก็จะเป็นเหล็กขนาด 3x1.5 ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งผมอธิบายไปในคลิปก่อนๆหน้าแล้วนะครับว่าเหตุผลที่ใช้เหล็กขนาด 3x1.5 เนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับหลังจากที่ผมกั้นในส่วนของโครงสร้างเหล็กสำหรับทำผนังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ จะมาปรับปรุงในส่วนของตัวพื้นนะครับที่เคยเป็น ส่วนของตัวช่องที่เว้นไว้สำหรับต้นไม้นะครับ ที่ผมมีการเอาออกไปนะครับ
ผมจำไม่ได้หรอกครับนะมันนาน
คนละลายเหมือนคนละสีปะ ลองเอาไปเทียบดิต้องเอาไปเทียบ
อันนี้อันบน
ซึ่งตรงนี้ก็พยายามที่จะหา ตัวแผ่นกระเบื้องเก่าๆนะครับ ซึ่งทางเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็เหลือแค่แผ่นเดียวเท่านั้นเลยนะครับ แผ่นเดียวจริงๆนะเป็นแผ่นกระเบื้องเก่าๆ ก็พยายามที่จะวัดให้มันได้ขนาดแล้วทำให้มันแบบพอใช้งานได้ เพราะคุยกับเจ้าของบ้านแล้วเขาว่าบอกว่าไม่จำเป็นต้องแบบลายต่อกันหรือว่าสวยเนี้ยบอะไรนะครับ ขอแค่ให้พื้นมันเรียบนะครับ แล้วก็ดูกลมกลืนกับตัวพื้นเดิมเท่านั้นนะครับ ก็โชคดีว่าเรามีตัวกระเบื้องเก่าเนี่ยอยู่หนึ่งแผ่น ผมก็มันมาตัดให้มันได้ขนาดนะครับ แล้วก็ใส่ตัวปูนกาวเข้าไปนะครับ ทั้งบริเวณพื้นที่เราเทปูนไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ไอตัวช่องว่างตรงนี้ แล้วก็ใส่ที่ตัวแผ่นกระเบื้องของเราก็สามารถติดตั้งลงไปนะครับ เคาะให้ได้ระดับให้ได้แนว เท่านี้เองก็สามารถทำให้พื้นที่เป็นหลุมตรงนี้เนี่ยกลับมาเป็นพื้นเรียบ ดูเรียบเนียนดูเสมอกันได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมก็งานในวันนี้ผมก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือกั้นห้อง ทั้งหมดได้โดยรอบแล้ว แล้วก็มีการเปลี่ยนตำแหน่งของประตูด้านหลังบ้านมาอยู่บริเวณด้านข้าง วันถัดไปเนี่ยพรุ่งนี้ผมก็จะเริ่มในส่วนของโครงสร้างสำหรับหลังคาที่จะใช้ป้องกัน น้ำที่จะตกลงมาหรือว่าซึมลงมาบริเวณ ใต้ชั้นลอยหรือว่าห้องที่เราจะกั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าผมจะทำหลังคาเนี่ยออกมาลักษณะอย่างไร แล้วส่วนที่มีปัญหาเรื่องน้ำรั่วต่างๆ บริเวณตัวชั้นลอยกับตัวบ้านเองเนี่ยจะแก้ไขอย่างไรได้บ้างนะครับ ผมก็จะพามาดูขั้นตอนวิธีการที่ผมทำในวันถัดไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อในตอนถัดไปนะครับ วันนี้น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ